สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีตามปีนักษัตรให้กับผู้ที่เกิดปีมะเมีย การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงปักแรกเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดปีมะเมียนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวปีมะเมียครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกเดือนธันวาคม โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Knight of Wands หรือว่าไพ่อัศวินถือไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานถ้าเป็นไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้น จะมีโอกาสได้เดินทางบ่อยนั่นเอง คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายในช่วงนี้นะครับผมก็อาจจะมีโอกาสไปพบปะกับลูกค้าบ่อยขึ้น เช่นไปมอบของขวัญไปมอบกระเช้าปีใหม่ไปอวยพรปีใหม่ให้กับลูกค้าอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าบางทีบางท่านนั้นจะได้เดินทางไกล เพื่อเดินทางกลับบ้านเกิดถิ่นกำเนิดของตัวเอง เดินทางนะครับผมไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับดังนั้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเมียถ้าได้ไพ่ใบนี้ ดวงชะตาจะมีโอกาสได้เดินทางนั่นเองนะครับ ชาวปีมะเมียครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงที่มีความเหมาะสมมากๆเลย ในการที่จะตรวจเช็คดวงชะตานั่นเอง เพราะว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงศักราชใหม่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงศักราชใหม่ ดวงชะตาของคนเรานั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนั่นเองนะครับ นี่คือไพ่ The Emperor ไพ่จักรพรรดินั่นเอง ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่มีความโดดเด่นไพ่สูงสุดของผู้ชายนั่นเอง ไพ่ใบนี้นั้นดวงการงานของท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าดีมากๆ คนที่ทำงานรับราชการไม่ว่าจะเป็นตำรวจเป็นทหารก็มีโอกาสที่จะได้เป็นนายพันนายพลนะครับ คนที่ทำงานรับราชการต่างๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดี มีโอกาสที่จะได้ขึ้นไปเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นั่นเองคนที่เป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติ กระแสความนิยมในตัวท่านนั้นจะมีสูงมากเลย ถ้ามีการเลือกตั้งในช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งอะไรก็ตามแต่ตัวท่านเองนั้นมีโอกาสสูงมากๆที่จะได้รับการคัดเลือกจากพี่น้องประชาชน จะมีโอกาสสูงมากเลยนะครับ ที่ตัวท่านเองนั้นจะชนะการเลือกตั้งอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิก็หมายความว่าดวงการงานของท่าน มีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชาวต่างชาติ เช่น เริ่มงานใหม่กับบริษัทต่างชาติ หรือว่าบางทีบางท่านนั้นจะได้เดินทางไปต่างประเทศ เพื่อไปท่องเที่ยวไปพักผ่อน หรือไม่ก็คือไปศึกษาต่อไปทำงานที่ต่างประเทศ แบบนี้ได้หมดเลยนะครับ คนที่ทำงานเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาในภาคเอกชนถ้าหากว่ามีไพ่ The Emperor ก็หมายความว่าจะได้มีการปรับตำแหน่งใหม่ขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น บางทีจากพนักงานปฏิบัติการธรรมดา ไปเป็นหัวหน้างานไปเป็นทางด้านของผู้บริหารอย่างนี้เป็นต้น คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจคนทำมาค้าขาย ถ้ามีไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิก็หมายความว่าการค้าการขายของท่านในช่วงปักแรกเดือนธันวาคมนั้นจะดีมากๆ เดือนธันวาคมนั้นเป็นช่วง High Season เป็นช่วงหน้าขาย ผู้คนใช้จ่ายกันเยอะ ผู้คนเดินทางไปท่องเที่ยว ไปพักผ่อน เฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ก็จะมีการจัดเลี้ยงฉลองปีใหม่กันเยอะ แน่นอนนะครับ การค้าการขายธุรกิจต่างๆนั้นจะดีมากๆ ผลกำไรจะเกิดขึ้นกับตัวท่านเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินี่นะฮะ หมายถึงว่าดวงชะตานี้เป็นดวงเจ้านาย ไม่ใช่ดวงลูกน้องนั่นเองนะครับ ดวงการงานของท่านมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนั่นเอง ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะครับ ก็หมายความว่าคุณผู้หญิงที่เกิดปีมะเมียนั้น แม้จะเป็นผู้หญิงแต่ว่าดวงการงานของท่านนั้นจะรุ่งพุ่งแรงมากๆ ไม่แพ้ผู้ชายเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ เมื่อพูดถึงไพ่จักรพรรดิไพ่ผู้ชายแล้ว คราวนี้มาที่ไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินี ไพ่ที่ดีที่สุดไพ่สูงสุดของผู้หญิงเลยก็ว่าได้ ผู้หญิงที่ได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงคุณนาย ผู้ชายที่ได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเองนะครับ ดวงชะตาของคุณผู้หญิงที่เกิดปีมะเมียนั้น จะไปสมพงษ์กับคู่กับแฟน จะทำให้คู่หรือว่าแฟนของท่านนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดี คู่หรือว่าแฟนของท่านถ้าหากว่าทำงานรับราชการก็มีโอกาสที่จะได้ปรับตำแหน่งใหม่ ขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูง มีบริวารมีอำนาจมีบารมีมากมายอย่างนี้เป็นต้น ก็จะทำให้ตัวท่านเองนั้นได้เป็นคุณนายคนใหม่ แต่ในกรณีที่คนรักคู่รักของท่านเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขา มีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งปรับรายได้ปรับเงินเดือนใหม่ หรือในกรณีที่คนรักคู่รักของท่าน เป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของธุรกิจเองก็มีโอกาสที่จะทำมาค้าขึ้นนะครับ ค้าขายได้ผลกำไร ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา อย่างนี้เป็นต้น แม้กระทั่งตัวของคุณผู้หญิงที่เกิดปีมะเมียถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนทำงาน ดวงการงานของท่านนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดีมากๆนั่นเองนะครับ ในกรณีจากที่ผมบอกว่าไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินี ถ้าเป็นคุณผู้ชายบ้างล่ะ ดวงคุณผู้ชายนั้นเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ คุณผู้ชายนั้นถ้าหากว่ามีหัวหน้างานเป็นผู้หญิงนี่จะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ หัวหน้างานของท่านนั้นจะลงมาช่วยเหลือ support ดูแลตัวท่านเป็นอย่างดี มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินียังตีความหมายได้ว่า ถ้าหากคุณผู้ชายที่เกิดปีมะเมียนั้นไปติดต่องานที่เป็นผู้หญิงทำงานร่วมกับผู้หญิงทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดีตัวท่านเองนั้นจะมีเสน่ห์ต่อผู้หญิงเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับผู้หญิงรักใคร่เมตตาเอ็นดูอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจการงานของผู้ที่เกิดปีมะเมียธุรกิจด้านนี้จะดีมากๆก็คืออะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงเช่นเปิดร้านเสริมสวยร้านต่อขนตาร้านทำเล็บขายเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางอาหารเสริมขายกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าของผู้หญิงหรือว่าพวกเครื่องประดับของผู้หญิงให้เช่าชุดอะไรต่างๆพวกนี้นะครับธุรกิจด้านนี้จะดีมากๆจะปังมากๆในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคมคนที่เป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนถ้าหากว่ามีไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีไพ่ใบนี้อีกความหมายหนึ่งคือแม่โพธิ์ศพนั่นเองนั่นก็หมายความว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับการปลูกพืชผักของท่านนั้นก็จะได้ผลกำไรและที่สำคัญก็คือว่าจังหวะในการปลูกต่างๆนั้นมาถูกจังหวะดีมากๆนั่นเองนะครับคือว่าตลาดกำลังมีความต้องการพืชผักชนิดนี้เป็นจำนวนมากเมื่อนำออกขายก็จะขายได้ราคาดีได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่นั่นเองคนที่เป็นแม่ค้าพ่อขายขายผักขายผลไม้ขายดอกไม้อะไรต่างๆพวกนี้แน่นอนนะครับช่วงไฮซีซั่นอย่างที่ผมพูดไปเมื่อครู่นี้ว่ามันจะขายดีมากๆนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเป็นธุรกิจการงานเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองนะครับเช่นเดียวกันกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์อะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงพวกแฟชั่นการจัดงานอีวงอีเวนต์การโชว์ตรงโชว์ตัวอะไรต่างๆพวกนี้อันนี้ดีมากๆนั่นเองนะครับส่วนไพ่ Justice นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่สองก็รองลงมาจากไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นจะมีความเจริญก้าวหน้าเติบโตในหน้าที่การงานดีมากๆนั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่ใบนี้คนทำงานที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่มีความละเอียดเยอะๆเช่นพวกข้อกฎหมายข้อบังคับนี่นะครับคนที่ทำงานอยู่ในกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมเป็นนักกฎหมายเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษาคนที่ทำงานอยู่ในกรมราชทัณฑ์อย่างนี้เป็นต้นจะดีมากๆหรือไม่คนที่ทำงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการออกแบบต่างๆนะครับเช่นคนที่เป็นสถาปนิกในการออกแบบโครงสร้างตึกซึ่งมีความสลับซับซ้อนเยอะๆคนที่วางโครงข่ายระบบ ไอ ที ระบบคอมพิวเตอร์คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขบัญชีการเงินคนที่เป็นฝ่าย เอช อาร์ ฝ่ายบุคคลงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับข้อบังคับหรือว่าข้อกฎหมายงานอะไรที่มันมีความละเอียดเยอะๆงานประเภทนี้จะดีนะครับจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งเลยในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคมนะครับแต่ว่าไพ่ Justice นั้นกำลังจะมาเตือนผู้ที่เกิดปีมะเมียด้วยเช่นกันถ้าผู้ที่เกิดปีมะเมียคิดจะทำสิ่งใดก็ตามแต่นะครับในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคมถ้ามีไพ่ใบนี้ก็คือให้เน้นไปที่ความละเอียดรอบคอบการลงนามการทำสัญญาต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนก่อนที่จะลงนามก่อนที่จะทำสัญญานะครับผมไม่เช่นนั้นจะเกิดความผิดพลาดได้ไพ่ใบนี้มันยังหมายถึงว่าสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือการขึ้นโรงขึ้นศาลนั่นเองนะครับเรื่องของคดีความอะไรต่างๆพวกนี้บางทีบางท่านมีโอกาสที่จะได้ไปติดต่อหน่วยงานราชการแบบนี้นั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันต่อเลยนะครับผมก็คือตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่ The Magician ไพ่ The Magician นั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆจะได้ทำอะไรใหม่ๆเช่นบางทีบางท่านนั้นจะได้เปลี่ยนงานใหม่จะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าบางทีบางท่านอาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆที่ตัวท่านเองนั้นไม่เคยทำมาก่อนไม่มีประสบการณ์มาก่อนหรือว่าอาจจะไม่ได้เรียนมาสายนี้ในลักษณะแบบนี้แต่ว่าผู้ที่เกิดปีมะเมียนั้นเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดเรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างเร็วบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้เอาความสามารถพิเศษที่มีอยู่ในตัวท่านนั่นแหละนะครับมาประกอบอาชีพหรือว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะเอางานอดิเรกที่ตัวท่านเองนั้นแหละชอบอยากจะทำมานานอย่างนี้เป็นต้นเอามาเป็นอาชีพหลักแล้วการงานของท่านนั้นจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนไพ่ The Sun ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ The Sun นั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีเป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆตัวท่านเองนั้นนะครับถ้าหากว่ามีความเครียดก็จะเครียดไม่นานไม่นานนะครับก็จะมีทางออกมีทางแก้ไขในลักษณะแบบนี้หรือไม่คนที่ได้ไพ่ The Sun ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็ไม่นานเช่นกันนะครับร่างกายของท่านก็จะเริ่มพักฟื้นนะครับและอีกไม่นานร่างกายของท่านก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมอย่างนี้นั่นเองนะครับไพ่ The Sun นั้นเป็นไพ่ที่ให้โชคให้คุณไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการเงินชื่อเสียงด้วยนะครับตัวท่านเองนั้นอาจจะไม่ใช่ดาราไม่ใช่นักร้องเป็นคนธรรมดาแต่ว่าผลงานของท่านนั้นทำให้ตัวท่านเองมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับจากหัวหน้างานหรือว่ามีชื่อเสียงกับตำแหน่งงานใหม่ของท่านในลักษณะแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับไพ่ The Sun นั้นตัวท่านเองยังจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามามหาศาลอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่ถ้าไม่ได้เงินก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภด้านการงานเช่นได้ปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่ใหญ่โตที่ตัวท่านเองนั้นไม่คาดฝันมาก่อนในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าคำว่าโชคดีเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าจะถูกหวยอย่างเดียวนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าไพ่ใบนี้นั้นดวงชะตาของท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุนนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้คนที่อยู่ในแวดวงการศึกษาเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นนักปราชญ์คนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมากๆเลยนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าคนที่ทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับพุทธพาณิชย์จะดีมากๆนั่นเองนะครับเช่นบางท่านนั้นเปิดร้านขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ให้เช่าวัตถุมงคลให้เช่าพระนะครับให้เช่าพวกเครื่องรางของขลังทั้งหลายในลักษณะแบบนี้จะดีนะฮะถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั้นยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเมียจะมีโอกาสได้ร่วมงานบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็มีโอกาสที่จะทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าบางทีบางท่านนั้นได้ไปไหว้พระไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ก็ได้ส่วนบางท่านนั้นเริ่มสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิในลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นเป็นสิ่งที่ดี คนที่ได้ไพ่ใบนี้มักจะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นตัวปกปักรักษาคุ้มครองเมื่อมีภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆมักจะไม่ได้รับผลกระทบหนักเท่าไหร่นั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่อยู่สองใบที่ต้องระมัดระวังไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่สิบดาบนั่นเองนะครับไพ่สิบดาบนั้นถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายไพ่ใบนี้มันยังอาจจะหมายถึงการถูกแทงข้างหลังการถูกหักหลังอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับนอกจากนั้นยังมีไพ่เก้าไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดไพ่เก้าไม้เท้าถือว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่แย่ที่สุดไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นให้ระวังความขัดแย้งการถูกกลั่นแกล้งการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายในที่ทำงานในลักษณะแบบนี้คนที่ทำงานรับราชการสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าอาจจะติดข่ายติดร่างแหไปกับเขาเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันอยู่ในช่วงของความเครียดมากๆเพราะว่ากำลังมีการตั้งกรรมการสอบในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับหรือไม่คนที่ได้ไพ่ใบนี้อาจจะถูกให้ออกจากงานตกงานว่างงานอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราช ด้วยพลานุภาพของไพ่ใบนี้นั้นจะไปกดทับการแสดงผลของไพ่ที่ไม่ดีก็คือไพ่เคราะห์สองใบก็คือไพ่สิบดาบแล้วก็ไพ่เก้าไม้เท้านี่ให้แสดงผลได้น้อยลงนั่นเองนะครับแทนที่แสดงผลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะแสดงผลได้เพียง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นั่นเองแต่ทางที่ดีแล้วอยากจะให้ตัวท่านเองนั้นได้มีโอกาสไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนหาโอกาสดีๆทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานนะครับหรือว่าหมั่นสวดมนต์ไหว้พระฝึกจิตนั่งสมาธิเสร็จแล้วมีการแผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆทำบุญด้วยการให้ชีวิตสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือเสร็จแล้วมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายเรื่องร้ายจะได้เบาบางจางลงได้หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดปีมะเมียเลยก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดปีมะเมียกันบ้างว่าดวงการเงินของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวท่านเองไม่มีไพ่การเงินแต่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Sun ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ The Sun คือไพ่แห่งโชคลาภไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีบางท่านนั้นจะมีโชคมีลาภคือได้เงินมีโอกาสที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือว่ามีคนให้เงินมาหรือว่าอาจจะได้เงินมาจากการปรับตำแหน่งหน้าที่การงานเช่นไพ่ The Emperor ไพ่จักรพรรดิหรือว่าจะเป็นไพ่ The Empress ไพ่ราชินีนะครับหรือว่าจะเป็นไพ่ Justice ในลักษณะแบบนี้ซึ่งจะทำให้การเงินการทองของท่านนั้นดีขึ้นการทำมาค้าขายดีขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภจากการเงินได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดปีมะเมียกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชก็หมายความว่าคนรักคู่รักของท่านนั้นที่จะเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นผู้ใหญ่นะฮะมีอายุแตกต่างกับท่านค่อนข้างเยอะห้าปีเจ็ดปีสิบปีขึ้นไปในลักษณะแบบนี้ส่วนไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิก็หมายความว่าคนรักคู่รักของท่านบางทีนะครับอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาถ้าเป็นคนไทยก็หมายความว่าเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งนะครับเป็นคนที่มีอำนาจบารมีเป็นคหบดีอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Sun ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ The Sun นั้นคนรักคู่รักของท่านหนึ่งจะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีสองจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอาจจะไม่ใช่ดาราไม่ใช่นักร้องแต่ว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นๆหรือว่ามีชื่อเสียง อยู่ในชุมชนนั้นๆอยู่ในย่านนั้นๆอย่างนี้ก็ได้แล้วก็สามเป็นคนที่มีฐานะดีร่ำรวยพึ่งพาอาศัยได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีที่อยู่ในตำแหน่งที่หกผู้ที่เกิดปีมะเมียท่านใดที่แต่งงานแล้วอยากจะมีลูกอยากจะมีทายาทนะครับผมแต่ว่าเขาไม่มาสักทีท่านจะได้รับข่าวดีเพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่แม่โพสพหรือว่าไพ่แม่นั่นเองนะครับก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไพ่ด้านของความรักไม่ดีก็คือไพ่ใบนี้ นี่คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์อีกความหมายหนึ่งของไพ่ใบนี้คือดวงเมียน้อยคุณผู้ชายที่ได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะไปมีกิ๊กมีกั๊กมีบ้านเล็กบ้านน้อยซุกซ่อนเอาไว้อย่างนี้เป็นต้นส่วนคุณผู้หญิงนั้นถ้ามีคนมาจีบมาชอบท่านในช่วงนี้คบได้นะครับแต่ว่าขอให้ใจเย็นๆศึกษาดูใจกันไปสักพักหนึ่งเพราะว่าบางทีผู้ชายคนนี้นั้นก็อาจจะมีครอบครัวมีลูกมีเมียอยู่แล้วให้ระวังด้วยนะครับว่าจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขาโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับแต่ว่าคุณผู้ชายท่านใดที่มีบ้านเล็กบ้านน้อยซุกซ่อนเอาไว้ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่สิบดาบแล้วก็มีไพ่เก้าไม้เท้าไพ่สองใบเนี่ยเป็นไพ่ไม่ดีให้ระวังไว้ด้วยนะครับว่าจะถูกจับได้สักวันหนึ่งและมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งรุนแรงถึงขนาดที่ว่ามีโอกาสที่จะเลิกราหย่าร้างได้นั่นเองฉะนั้นตัวท่านเองถ้าหากว่ายังไม่มีก็ไม่ควรกระทำถ้ามีแล้วก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเมียในช่วงปักแรกของเดือนธันวาคมโดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีมะเมียทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ